ต่อไปประกอบมูเล่นะคะ ประกอบปั๊มก่อนแล้วค่อยมามูเล่ อ่าปั่นเข้าง่ายๆอย่างนี้เลยนะคะสิบนิ้ว อ่า
นี่ถ้าใส่นี่ก็หมุนรุดเลยเนาะ ผมเล่นไงพูดถึงประกอบที่ประกอบออกเลย
หมุนง่ายๆนะคะ
ต้อง
พกเมียไปด้วยช่วยกันจับ
ลูกศร
ลูกศรนะคะต้องหมุนซ้ายนะคะอ่ากับคูโบต้าเครื่องยนต์เบนซินดีเซลใช้ได้หมดเลยเบนซินดีเซลก็ต้องตัวใหญ่ๆหน่อยนะคะอ่าแล้วก็ดึงปอกเข้ามา ต่อไปม้วนเพลาลองยกดิ ตัวนี้จะเป็นปั๊มอนาคอนด้าสิบนิ้วนะคะเพลาห้าเมตรเพลาสั้นนะคะเพลาสั้นมีให้เลือกสองไซส์เพลาสิบเมตรกับเพลาห้าเมตรนะคะวัดรวมหัวได้ห้าเมตรยี่สิบสามเซนนะคะ <coughs> อ่าปั๊มอนาคอนด้านะคะสิบนิ้วเพลาตัวนี้ตัดให้แล้วนะคะเพลาห้าเมตรอ่าลองแบกยกสิคนเดียวสบายบื้อไปนาไปได้คนเดียวหมุนได้ไหม อ่านี่ค่ะปั๊มสิบนิ้วนะคะแน่นอนที่สุดค่ะต้องร้านเจ้าหดการเกษตรค่ะ เอาสิบเมตรนะคะประกอบเสร็จ มาแล้วนะ โอเคครับ